ไป ลุย เคลียร์พื้นที่
ไกด์มารื้อของก่อน
โอเคแป๊บหนึ่ง
ปืน
เออลืมหมดละ
Master, we are not alone.
ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ ไม่มี มีกระเป๋าใบหนึ่ง เรียบร้อย ตูม อ้าวมีแค่ตัวเดียวเหรอสปอนมาตัวเดียว
มันสปอนอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออ ตีอยู่ตกปักตกปักเลยนะ ข้างบนว่ะมั้ง เสียงไหนวะ
My senses have picked up something.
อ้าว
<laughs> มันเดินมาจากข้างนอกเลยว่ะ ขึ้นข้างบนต่อเนาะ ตู้น้ำซื้อไม่ได้ ที่เรามาทางนี้ เข้ามานี่ หรือของในครัวก่อน ครัวแล้ว ทางไหนทาง
หมดยัง
หมดละออกไหนนอกหน้าต่างเนาะ
ไม่ทางนู้นมีทางไปแต่ใช่มันหน้าต่าง
เอาเหรอ
ไปดูทางนู้นก่อน
โอเคทั้งหมดเรายังไม่ได้ไปดูนี่เนาะ
ใช่ แต่กูเคลี้ยงระเบิด สปอนน่าจะมีของ
หรือครัวอีกหน่อยนึง เอ๊ะรื้อหมดละ นี่มีบันไดไปข้างบน
I've got a bad feeling about this.
โดดไปโดดมา
มีห้องเมื่อกี้มั้ง
อ้าวล่วงไปข้างล่าง ตายละเรียบร้อย ห้องเมื่อกี้ที่มันขึ้นมาข้างบนใช่ไหม โอเคไป
กดสวิตช์
หมดแล้วเรียบร้อย หน้าต่างใช่ไหม
น่าจะหน้าต่างเมื่อกี้
ข้างล่างเลย
ในห้องเมื่อกี้ไง ทำอะไร
ไม่รู้มัน มีแค่ของเฉยๆ ไม่มีอะไร ลองเจาะดู
ไม่มีทางไป
อะไม่มีเหรอ
เออ อ๋อมี
อ๋อ อันนี้ไม่ได้รื้อก่อน
Master, we are not alone.
รื้อเรียบร้อย อ้าวก็ห้องนี้นี่หว่า ตรงนี้มีกระเป๋า ไปไหนต่อวะ หาไฟ
เมื่อกี้มันเปิดสวิตช์อะแล้วมันไปไหนต่อ
ไม่รู้ว่ะ
หรือว่าข้างนอกประตู
ข้างนอกตอนนี้กูอยู่ข้างนอกระเบียงแล้วไม่มีอะไรนี่หว่า
ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ห้องเมื่อกี้ที่มันล็อกอยู่อะ โดดไป
ข้างบนเราไปมาแล้วนะมันต่อกับห้องนู้น
เนี่ยห้องตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรห้องนี้กูเจาะแล้ว
มันมีห้องล็อกอยู่
ข้างบนนี้เราก็ไปมาแล้วใช่ไหม
ตรงนี้
เมื่อกี้ที่เจอซอมบี้กระโดดอยู่
อ่า
แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้ อะไรไม่รู้ แล้วก็มาห้องไฟนี้
ก็ไม่เจอ
แล้วก็กลับมาห้องเดิม
กูจะเจาะแล้วนะ
แป๊บหนึ่งใจเย็น ห้องนี้มันต่อกับระเบียงห้องโน้น ห้องน้ำ
My senses have picked up something.
อยู่ไหน อยู่ข้างล่างเหรอ ไหนวะ มาลองต่อไปดูใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม อ้าวล่วงไปเลย
ร่วง มีห้องเมื่อกี้ มีห้องหนึ่ง
ลิฟต์เปล่า ตอนนี้กูอยู่ช่องอยู่ช่องลิฟต์นี่ไงเจอทางลงละ เข้ามาเข้ามา เข้ามานี่ เนี่ยลิฟต์มันมีทางลงอยู่ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมผมไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม
หรือขึ้น
ขึ้นมันเป็นบันไดมันหักไม่ใช่เหรอ
กูว่าขึ้น
เหรอ
ต้องต่อขึ้นไปใช่ ต่อขึ้นไกด์
แต่ว่าน่าจะมี
Incoming enemies, prepare for conflict.
ทาง ข้างบน ลองหาข้างบนดูก่อนนะ อุ้ย ทางนี้มาทางนี้ทางนี้ อยู่ดีก็เดินมาเจอห้องมาห้องนี้มาห้องนี้ ไปไหนล่ะออกจากลิฟต์มา ขึ้นมา มาห้องเนี้ย เมื่อกี้กูมาห้องนี้แล้วขึ้นบันไดนี้ว่ะ แล้วก็เจอซอมบี้ตัวหัวโต
ตรงนี้ยังไม่ได้ไป
อืม
นี่ถึงไป
อือฮึ ไปต่อ ค่อยๆเดินไป
หรือยัง
เลยละ แล้วก็ไปทางขวา ข้างบนน่าจะมีแค่ของมั้ง ข้างบนมีแค่ของ
I've got a bad feeling about this.
ขึ้นบนต่อ อ้าววิ่งไปไหนแล้ว นกลวง
มี3ตัว
เรือตู้เย็นก่อน
วิ่งผ่านกระสุนในเวร
ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ ทางนี้มีแค่ของ ไม่มีอะไร
ไฟมานี่ไปไหนเนี่ย ขึ้นเหรอ
ออกข้างๆเปล่า นี่เปล่า ทางนี้เปล่า เนี่ยวิ่งอ้อมมาเนี่ย
ตรงนี้มันมีทางลงอยู่ เป็นรูเนี่ย
ตรงนี้มันมีแท้งน้ำกับคบเพลิงอยู่
ลงหรือขึ้น
ตอนนี้กูยังไม่ได้ลง กูอยู่ ข้างบนอยู่ที่เดิม แต่รื้อกำลังรื้อของอยู่
เอา ตกลงมา
กูเดินอ้อมเมื่อกี้มานิดนึง แล้วก็มาเจอเหมือน
ไกด์ซอมบี้อยู่ตรงมุมนู้นน่ะในนู้น
เนี่ยต้องมาทางนี้อ่ะบอย
นั่นน่ะ
เดินอ้อมเมื่อกี้ที่มันบอกตรง ทางระเบียงอ่ะ
มีไฟใช่ไหม
ใช่ใช่
ซอมบี้อยู่ตรงนู้นเมื่อกี้กูโดดเห็นแล้ว
เนี่ยขึ้นมาทางเนี้ย
ไหนตรงน้ำ
แล้วก็ข้ามไป
ไหนวะ
กูต่อบล็อกขึ้นมาว่ะ ต่อบล็อกตรงบันไดขึ้นมาเนี่ย
ซอมบี้อยู่นู่น
อันนี้ไปไหนอ๋อห้องข้างล่างไม่เกี่ยวกัน ตูม เหลือไม่กี่ตัว ตูมเหลืออีกตัวหนึ่งวิ่งมาแล้ว ตูมเรียบร้อย เคลียร์ อันนี้มีของ นิดหน่อย
ไหมมีอะไร
ไม่มีอะไรล่ะก็ตั้งพิกัดต่อไป
ไปไหนอะ
463 เมตร
เควสมึงอะ
ใช่ใช่อยู่ทางนู้น